สาเหตุที่ทำให้ท้องฟ้ากลางคืนมีลักษณะเช่นนี้ท้องฟ้ากลางคืนคือส่วนของฟ้าที่มองเห็นในช่วงเวลาตอนกลางคืนเมื่อแสงแดดดับลงและฟ้าเต็มไปด้วยดาวและอื่นๆที่ส่องแสงอย่างสวยงามและน่าทึ่งส่วนใหญ่แล้วในท้องฟ้ากลางคืนเราจะเห็นดวงดาวที่สว่างและดาวรุ่งที่เรียงตามลำดับเส้นทแยงศูนย์ระหว่างท้องฟ้าและดาวโปร่งใสอื่นๆที่สว่างขึ้นสาเหตุที่ทำให้ท้องฟ้ากลางคืนมีลักษณะเช่นนี้มีหลายปัจจัย ดังนี้การหมุนของโลกเมื่อโลกหมุนรอบตัวเองดวงดาวและดาวรุ่งที่เป็นส่วนของท้องฟ้ากลางคืนจะเคลื่อนที่ตามเส้นทแยงศูนย์ระหว่างฟ้าทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตามเวลาในการมองเห็นดวงดาวและดาวรุ่งเหล่านี้การหมุนของดวงดาวดาวที่หมุนรอบตัวเองจะส่งแสงไปยังโลกการหมุนของดาวรุ่งจะทำให้ดวงดาวเหล่านั้นดูเปลี่ยนแปลงตามเวลาและเปลี่ยนแปลงตำแหน่งที่เห็นได้ในท้องฟ้ากลางคืนการแสงสว่างการมีแสงสว่างจากเมืองหรือแหล่งแสงอื่นๆบนพื้นผิวโลก ทำให้มักมีการลดความสว่างของท้องฟ้าที่ทำให้ดาวและดาวรุ่งมีการสะท้อนแสงที่น้อยลงในบริเวณใกล้ๆกับพื้นผิวโลกภูมิทัศน์ท้องฟ้ากลางคืนที่สวยงามส่วนใหญ่เกิดจากภูมิทัศน์ธรรมชาติที่สวยงามและการกัดกร่อนของธรรมชาติ